รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์แรงจริงคุ้มจัดประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ก็ทนทานใส่ใจบริการหลังการขาย ประหยัดน้ำมันเกินใคร เพิ่มผลผลิตและรายได้ คุ้มค่า
นะครับ
และถูกใจ
เมื่อเทียบกับราคานะครับบางคนบอกว่าคันใหญ่ขนาดนี้
ใช้รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์
ยี่ห้อของคู่แข่งของเราเช่น 47 แรง 49 แรงนะครับ
ค่ะ
ราคา น่าจะถูกกว่า แต่ไม่จริงเลยนะครับ สนใจสอบถามราคาจะเห็นว่าราคาของเรานะครับ เทียบกับคู่แข่งก็เป็นราคาเดียวกัน
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันแต่ได้รถคันที่ใหญ่กว่าถึง3ใน
อ่า
ใหญ่กว่าถึง1 ใน 3เห็นไหมครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเราไปแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จึงมั่นใจได้ความแข็งแรงบึกบึน
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ทำให้จอห์นเดียร์มีชื่อเสียงมายาวนานนะครับ ก็คือว่าแรงนะครับในการทำงาน
ค่ะ
ครับ เรามีแรงบิดสำรอง
อ๋อ
นะครับเป็นศัพท์ทางเทคนิคมากกว่า
อธิบายนิดนึงว่ามันคืออะไรอะคะ
นะครับ แรงบิดสำรองของเราเนี่ยมากถึง 20% แรงบิดสำรองเนี่ยเวลาที่ทุกท่านขับรถแทรกเตอร์นะครับ
ค่ะ
มันมีสิ่งหนึ่งที่ทุกท่านเคยรู้สึกไหมครับว่าขับรถแทรกเตอร์แล้วเครื่องมันจะดับมันเบาแรงไม่พอ
อ๋อ ค่ะบางทีพอแบบว่ารับโหลดหนักๆอะไรแบบนี้มันเหมือนจะ
นะครับ ไปไม่ไหว
ดับใช่ไหมคะ
ใช่ไหมครับ แต่สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดกับจอห์นเดียร์
ค่ะ
นะครับ จอห์นเดียร์เนี่ยถ้าเกิดมีแรงต้านเยอะๆหรืองานหนักๆเครื่องยนต์เนี่ยจะทำการเพิ่มแรงโดยอัตโนมัตินะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ในการมาขอทดสอบขับรถนะครับอย่างด้านข้างด้านหลังที่เรากำลังขับอยู่นี้นะครับ
ค่ะ
ดันไปเลยครับ ไม่ว่าจะดันดินดันอะไรสิ่งกีดขวางนะครับ
ให้ลองเลย
ลองเลยจริงไหมที่บอกเครื่องไม่ดับ
เต็มที่ เออ
นะครับ นั่นคือสิ่งที่เป็นจุดโดดเด่นของจอห์นเดียร์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกหลายจุดนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะฮะกระโปรงชิ้นเดียวที่สามารถเปิดนะครับได้ง่าย
ค่ะ อ่าก็คือเป็นชิ้นเดียวเลย
นะครับเห็นไหมครับ จะเข้าไปบำรุงรักษานะครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนไส้กรองนะครับเปลี่ยนเช็คระบบไฟก็ทำได้ง่ายนะครับ
ค่ะ
ตัวไส้กรองตัวนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ของเราที่โดดเด่นเนี่ยของคนอื่นนะครับ เราจะมีเซ็นเซอร์ตัวเช็คไส้กรอง
อ๋อ
เราไม่ต้องมาดูไส้กรองทุกวัน
คือไม่ต้องมาคอยเปิดดูบ่อยๆค่ะ
เหมือนคู่แข่ง ถ้ามีสัญญาณเตือนที่หน้าปัดนะครับดังขึ้นให้รู้ว่าอ๋อนี่ต้องเปลี่ยนไส้กรองแล้วเพราะฉะนั้นทำงานอย่างสบายใจว่าอ๋อถึงเวลาเปลี่ยนไส้กรองแล้วนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญถ้าจองในงานวันนี้2 ปีแรกเรื่องไส้กรองไม่ต้องห่วงเพราะเราแถมฟรี
ใช้ฟรีเลย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับ
ค่ะ
มีสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะ ให้ทุกท่านได้มองว่ารถเราแรงจริงไม่แรงจริง
ค่ะ
นะครั มีลูกค้าของเราจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะชาวไร่อ้อยนะครับซื้อรถแทรกเตอร์ไปไม่ได้แค่ไปไถไป ดันดินอย่างเดียว
ค่ะ
บางท่านนำไป ขนสินค้าการเกษตรด้วยไปต่อรถพ่วงนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เชื่อไหมครับว่ารถของเราเนี่ยนะครับคันนี้ 45 แรงนะครับไปต่อนะครับเราสามารถ ขนผลิตผลการเกษตรได้เกือบ15ได้เกือบ18 ตัน
โอ้โห
18 ตันนะครับสำหรับรถ 45 แรงถ้าเป็น
ค่ะ
5310 นะครับ บางคนได้เกือบ 20 ตัน
ก็คือได้เยอะกว่านั้นอีก
20 ตันนี่รถ6 ล้อต้อง1คันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนบอกว่าซื้อรถแทรกเตอร์ไปขนการเกษตรเข้าโรงงานซึ่งอยู่ไม่ไกลมากนะครับอาจจะไม่เกิน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
30 กิโล 40 กิโล
อ่าก็ใช้
นะครับ ใช้
แทรกเตอร์ขนได้เลย
รถแทรกเตอร์ขนได้นะครับต่อรถพ่วงราคาไม่ถึงแสนหรือแสนต้นๆนะครับก็เท่ากับว่าไม่ต้องซื้อรถ6
ค่ะ อืม
ล้อหรือ 10 ล้อ
ไม่ต้องไปเสียตังค์จ้างด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้คือ ถ้าเป็นรถคู่แข่ง 47 แรง
ค่ะ
19 แรงนะครับ10 ตัน 10 ตันก็ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่ารถคันเล็ก
ไหวไหมคะ <laughs> ค่ะ
แรงก็น้อยของเราเรายืนยันเลยนะครับว่ารถของเราแรงบิดเหนือกว่า
อ๋อ โอ้โห
คู่แข่งขันทุกยี่ห้อ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นซื้อรถแทรกเตอร์คันเดียวทำได้ทุกอย่าง
คุ้มมาก
ลดค่าใช้จ่ายด้วยคุ้มค่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาถึงเรื่องของน้ำมัน นะครับน้ำมันของจอห์นเดียร์เนี่ยนะครับเรามีการทดสอบแล้ว
ค่ะ
ใช้ในงานแบบเดียวกันพื้นที่ขนาดเดียวกันนะครับเราประหยัดน้ำมันมากกว่าถึง
ค่ะ
10 ถึง 20%
ก็คือมีของคู่แข่งมา
ครับ
ทดสอบทดลองเลย
ทำงานแบบเดียวกันนะครับคนอื่นเติมน้ำมันวันละ 1,500 ของจอห์นเดียร์วันละ 1,300 1,300 บาทก็ยังเหลือเงินนะครับ
อ่า ค่ะ ป๊า ค่ะ
200-300 บาท
ก็เก็บได้ทุกวันทุกวันเลยเนาะ
ใช่ครับนี่คือจุดโดดเด่นของจอห์นเดียร์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เห็นไหมครับที่นั่งคนขับปรับได้สะดวกสบาย
ค่ะ อ๋อก็จะมีคันโยกด้านล่างตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับแล้วมีสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดที่เราโดดเด่นเหนือคนอื่นเห็นไหมครับคานนิรภัยหลังคา
ค่ะ ตรงนี้เลยสีดำๆด้านบนตรงนี้
บางคนบอกว่าหลังคาเนี่ยนะครับผมขอให้ทุกท่านเนี่ยไปดูรถแทรกเตอร์ยี่ห้ออื่น
ค่ะ
มันจะเป็นแท่งเล็กมาก
อ๋อคือเป็นเหล็กค้ำหลังคาเฉยๆใช่ไหมคะ
เฉยนะครับ มันมีความสำคัญยังไงนะครับตัวนี้ เราเรียกว่าคานนิรภัยนะครับ
ค่ะ
รถแทรกเตอร์เนี่ยท่านทราบไหมครับว่าเวลาคว่ำเนี่ยคนเป็นไงครับ เสียชีวิตได้เพราะ
ใช่ค่ะ
เสียชีวิตเพราะอะไรทราบไหมครับ
โดนรถแทรกเตอร์ทับใช่ไหมคะ
โดนแทรกเตอร์ทับนะครับ
อ๋อ
เมื่อ 2-3 เดือนก่อนนะครับแถวภาคเหนือมีคนขับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์
ค่ะ
แล้วก็ตกเขา
อืม
นะครับปรากฏว่า คนขับปลอดภัย เพราะว่ามีคานนิรภัยช่วยชีวิตไว้
ค่ะ ว้าว
เห็นไหมครับถึงเวลาเนี่ยท่านขับรถเนี่ยนะครับจำไว้เลยว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุต้องมีคานนิรภัยเท่านั้น
คือช่วยป้องกันอันตรายได้จริง
ใช่เราซื้อไปแล้วอย่าไปตัดนะครับบางคนซื้อแล้วไปตัดเปลี่ยนหลังคานะครับคือยังไงถ้าจะเปลี่ยนหลังคาก็เอาคานนิรภัยไว้
ๆค่ะ อ๋อ
นะครับเพราะว่าตัวนี้ทำให้เราปลอดภัยจากการรถคว่ำรถพลิกรถ
ใช่แล้ว คือมันอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครรู้เนาะ
ใช่ครับรถแทรกเตอร์ทับเนี่ยเป็น
ค่ะ
สิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้น
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยคือจุดดีนะครับที่ทำให้ตอนนี้ที่จังหวัดสุรินทร์รถ 5045D เป็นที่นิยมมากนะครับก็ขอแนะนำช่วยกันบอกต่อไม่ว่าจะซื้อไป
ค่ะ
อ้อยมีอีกเหตุหนึ่งผลหนึ่งนะครับที่สมควรจะซื้อรถ 5045D ของจอห์นเดียร์
ค่ะ
นะครับ รถแทรกเตอร์ยี่ห้ออื่น
ค่ะ
ซื้อไปเพื่อทำนา อย่างเดียว
คือนาก็เป็นนาอย่างเดียว
เอาไปทำอย่างอื่นไม่ได้
ค่ะ
แต่ของจอห์นเดียร์
ทั้งหมด ค่ะ
นอกจากทำนาแล้วนะครับเอาไปรับจ้างทำไร่
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นไร่อ้อยไร่มันนะครับรถยี่ห้ออื่นเนี่ยตัวเล็กทำไร่อ้อยไม่ได้นะครับแต่ของจอห์นเดียร์ทำได้ทั้งไร่อ้อยและไร่มันเห็นไหมครับนี่คือจุดที่เรียกว่าคำซื้อตัวเดียวคุ้มมากนะครับ
ค่ะ โอ้โห ค่ะ
นี่คือสิ่งที่จอห์นเดียร์อยากจะนำเสนอ
ค่ะ
จริงๆผมอยากจะพูดว่าหลายคนเห็นแล้วอยากได้จริงๆมันต้องจ่ายแพงแน่เลยของดีขนาดนี้
อ๋อ เป็นยังไงคะ
ผมบอกแล้วราคาของเราไม่ได้แพง
คือเทียบเท่ากับคู่แข่งเพื่อนบ้านเนี่ยก็คือราคาใกล้เคียงกันนี่แหละแทบจะเท่ากันเลย
ใช่ครับ มีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนเป็นห่วงคือเรื่องอะไหล่
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีผู้เชี่ยวชาญอะไหล่ของจอห์นเดียร์มาแนะนำแต่อยากจะเพิ่มเติมเองว่าเรื่องอะไหล่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับเฮียแดงเป็นคนทำธุรกิจอะไหล่มา
ค่ะ
20 ปีนะครับและจอห์นเดียร์เนี่ยเราออกเกณฑ์เลยว่าห้าม
อืม
ผู้จัดจำหน่ายของเราขายอะไหล่แพง
ค่ะ
นะครับไส้กรองตัวหนึ่ง100-200 บาท
ค่ะ
อะไหล่สิ้นเปลืองต่างๆนะครับราคาถูก
ไม่แพง
ไม่แพงเพราะว่าเรา
ค่ะ
มีความเป็นห่วงผู้ใช้รถแทรกเตอร์ของจอห์นเดียร์
ค่ะ
ให้สามารถใช้รถได้ต่อเนื่องนะครับในระยะเวลาที่
อ่า
ยังใช้งานอยู่นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ฝ่ายอะไหล่ของเรานะครับก็จะมาแนะนำรวมถึงเรื่องของสินเชื่อบางคนบอกโอ้โหอย่างนี้ดีอย่างนี้แพงมันต้องแพงแน่เลยเงื่อนไขสินเชื่อต้องยาก
ค่ะ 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 อืม โอ้
ไม่ผ่านแน่
ต้องมีโอ้หลักฐานอะไรยังไงบ้าง
นะครับเรามีเจ้าหน้าที่สินเชื่อนะครับของจอห์นเดียร์จะมาให้ความมั่นใจกับทุกท่านว่าการซื้อรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ไม่ได้ยากอย่างที่คิด
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ง่ายมากนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอแนะนำรถ 45 แรงเท่านี้แต่ถ้าใครอยากจะได้รุ่นใหญ่กว่านี้มีไหม 55 แรง 5310 ทั้งนั้นนะครับหรือใครอยากจะใช้รุ่นใหญ่กว่านี้มีห 65 แรง
ค่ะ
75 แรง
100กว่าแรงก็มี
100 กว่าแรงก็มีจอห์นเดียร์เราเป็นรถแทรกเตอร์ยี่ห้อที่มีรถแทรกเตอร์คันถึงขนาด
ค่ะ
200 แรงม้า
โอ้โห
ถ้ามีใครที่มีความ
มีที่เยอะๆอะไรเยอะๆแบบนี้นะคะ
ที่เยอะๆ 400 500 ไร่อยากจะได้แทรกเตอร์คันใหญ่ๆติดต่อสงวนยนต์การเกษตรได้เลย
ค่ะ ได้เลย
นะครับพร้อมบริการคุณนะครับวันนี้ขอขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณพี่พิเชษด้วยนะคะ
รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์แรงจริงคุ้มจัดประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ก็ทนทานใส่ใจบริการหลังการขาย ประหยัดน้ำมันเกินใคร เพิ่มผลผลิตและรายได้ คุ้มค่า และถูกใจ ใช้รถแทรกเตอร์จอห์นเดีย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 ร์พลิกดินอุดมสู่ชีวิตสมบูรณ์